สวัสดีครับผมอ้าว
ทุกท่าน คือว่าได้ คือว่าปู่กลางน้ำมาแล้วสิ
เอา ก็ไปเอามาแล้วแม่
งวดว่าหันคือว่าเขาคักเขาเนี่ยแท้
บ่แม่นจังซั่นเด้อ
บ่
ฟังดีๆ ไปตามฮอดหม่อง
โอ้ย
วันที่ 1 เห็นบ่ ออก 778
ไอ้ยะ
งวดที่สอง อันนี้ที่เขาหูช่องนี่นี่
เออ เออ
งวดที่สองนี่ 369
โอ้
โค้งสุดท้ายฟัน 51 61
ไอ้ยะ
เออ 561 เพิ่นให้
561
561
งวดก่อนหน้านั้นได้ทั้ง 77 ได้ทั้ง 78
77 78 นั่งคันไหนออกคันนั้น
เออ
โอ้โห
เอาไปอยู่ไสมา เอาไปนำหาเนาะ
โอ้ย คือห้าฟ้าปิ้น
คือห้า
พี่น้อง
โอ้
ปู่กลางน้ำ ปู่
เออ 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 เออ
ปู่วัดป่าลึกลับ
เออ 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 ปู่กลางน้ำนี่ละสิ
แปลกคักเลยว่า โอ้ย
งวดที่ผ่านมา
แตกข้างล่าง
เนี่ย โอ้ นี่คืองวดที่ผ่านมา
เอาเบิ่งครับ เบิ่งครับ
นี่หลักฐานพี่น้อง
อัน 77 กับ 78 นั่นเขาเจ้าซา
ทีมงานไปมาแล้ว
เออ ทีมงานไปเอาหามาแล้ว
778 มันแตกบนแตกล่างก็เลยมาหาปู่
เออ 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 เออ
ที่นี่ไปต่องวดนี่เพิ่นว่า นี่เพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นนิมิตโยมเอาเงิน ผู้ชายเอาเงินมาถวาย 369 บาท
เออ เออ
ผู้หญิง 74 นี่ที่มาของชุดแนวทางตัวเลขพี่น้อง
โอ้ มันคือ โทษ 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 โทษ
ชุดต่องวด
ชุดต่องวดนี่นี่
เออ
ที่ว่าแตกทั้งต่องวด แตกทั้งโค้งสุดท้าย
โอ้
หลังจากไปได้ชุดนี้มา ปู่เลยว่า ใกล้ๆ มื้อมาอีกเด้อ
เออ
นำหาเอาเด้อว่าสิ
เพิ่นช่องได้ ก็ไปได้ตัวนี้เด้อพี่น้อง
เอาเบิ่งคักๆ เบิ่ง
และที่สำคัญ ที่สำคัญ เพิ่นเป็น คือในที่เพิ่นให้ปริศนานี่เป็นบนเป็นล่างเลย เพราะว่าเพิ่นว่าอยู่ล่างกันบ่
แม่น
ทีมงานตัด 51 61 เห็นบ่
แม่น แม่น แม่น
เพราะว่าเพิ่นว่าอาจจะเป็นล่าง
เออ เออ เออ
แสดงว่าเป็นทั้งบนเป็นทั้งล่างเลย เห็นบ่นี่ บนก็แตก ล่างก็แตก อ้าว
เจ๊เจี๊ยบลุยเด้ว่าหั่น แม่นบ่
เออ ไปถึงหม่องเลย
ไปฮอดหม่องเด้ว่าหั่น
ไปเอามาเอง
โอ้
นี่ล่ะเขาเจ้าเพิ่นว่า อักเอาจักสามสี่งวด
เออ
เจ้าพ่อบอกไผ
โอ้ นี่บ่ที่ว่าอักเอา อักเอา
นี่ชุดอักเอา
ไอ้ยา
เออ
อดบ่ได้บ่นี่
เออ อดบ่ไหว มันเข้าคักโพด
ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าผู้ว่าก็ได้อยู่ดอก บอกได้อยู่ แต่ว่าเบาๆ เว้าเบาๆ
มันสิดังเกิน
อัน 561 มาเอาอยู่นี่เลย
นี่
มาเอาอยู่นี่เลย
มาเอาอยู่กลางน้ำนี่เลย
โอ้
มานอนเอาอยู่นี่
เพิ่นได้ไป 561 นี่แหละ
เออ
แล้วเพิ่นก็ยืนว่ามันเป็นลาง
โอ้
มากระซิบนอนอยู่นี่ละ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เพิ่นมานอนอยู่นี่เลย
ช่องก็เลยตัดเป็น 51 61 เห็นปะ
เออ
51 61 56 คือได้ตัดคูณบ่ แล้วชุดบนนะ แอดบ่ได้ตัด
โอ้ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมา
ครับผม ที่ผ่านมาแล้วเนาะ 778 ยังก็แตกอีหลีอันนั้น เป็นเลขทะเบียนรถมอไซค์พ่วงเพิ่น
งวดว่าหั่นทีมงานลุยเด้
เออ
ลุยไปเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไป
เออ แม่น
แต่ว่าให้ทีมงานไป ส่งทีมงานไปก็แล้ว เท่านั้นว่า
เออ
แต่ว่างวดนี้
คือกัน
นี่คือกัน บ่เป็นหยัง
แต่ว่างวดนี้ก็เดี๋ยวรอสายตัวมึงจักหน่อย
ได้ยินว่าเพิ่นมาแล้ว เพิ่นมานี่เนาะ เมื่อคืนเนาะ
คุณแม่เพิ่นว่าเนาะ
เออ
มาหัวแต่เมียมันนะ มานอนเอาเลขพร้อม
โอ้ที่
เอาพวกอยู่นี่ถือกันดิ
แม่นแม่น
มาสาโพดทีมงานก็ได้
ตามบ่ทันพี่น้อง
โอ้ เฮาเรียนนำบ่ทัน
ยากนำพ่อใหญ่ไหวนี่ ยากนำผู้เดียวยากนำผู้เฒ่านี่
สิลองโทรเบิ่งบ่
เออ เอาโทรเบิ่งถามดู ว่าเพิ่นฝากอีหยังไว้แน่
เออ แม่น
เพิ่นมานอนเพิ่นมีแนวฝาก
วันที่ 16 เอ้ย วันที่ 1 นี่บ่
แม่น
แม่น วันที่ 1 พฤศจิกายนนี่ล่ะ
สิคือกันบ่ติ
เออ มันสิคือ
คือกันกับที่ว่าให้แอดมาบ่
เออ
พอได้ยินข่าวว่าเพิ่นมานอนเอาอยู่นี่
เออ
เออ ตัว 561 นี่ 561 นี่
มาเอาอยู่นี่
โอ้ มาเอาอยู่
โต 61 นี่เพิ่นมานอนเอาอยู่นี่ โอ้
ปาดปาด แสดงว่าผู้มีนี่ถือกับเพิ่น
ครับผม
เพิ่นได้เที่ยวไปเที่ยวมา
แต่ว่ามื้อคืนเดี๋ยวล่าสุดมาเอาอีกแล้ว
ที่
ได้ยิน
หัวแต่เมียไวๆ นี่
โอ้ แสดงว่าสวนกับเฮาตัวนี้
โอ้ย
สวนกับเฮา
ไงบ่ให้ลงจากฟ้าอยู่
โอ้ที่
ไงง่องเลย
เป็นว่ายากนำพ่อนั่นน่ะ เพิ่นบ่ยากนำพ่อน่ะ
ท่านพอดี
แล้ว
เอาโทรถาม โทรถาม
สายหลาย
อย่าฟ้าวให้ไปไกล
โอ้
ไปนี่คือสิบ่ทันฮอดหนองหานดอกพี่
โอ้
เดี๋ยวกินกาแฟก่อน กินกาแฟก่อนอยู่ประมาณนั้น
เออ
ถ้าสั่นมันท่านเพิ่น
เออ
พี่น้อง
เอาตามเนี่ย
รอว่าเพิ่นจะจังได๋
ปู่กลางน้ำนี่เลยพี่น้อง
โทรนำเอาพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นมาเอาอยู่นี่ เพิ่นมานอนเอาอยู่นี่
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู
โอ้ เพิ่นติดธุระ ติดสันเพลกับ
กำลังโทรอยู่ กำลังโทรอยู่ครับ
เอาปากกามาเหมือนกันแหละ
ปากกา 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 ปากกา
เอามาเร็วๆ ปากกาเร็วๆ
นี่แหละพี่น้อง เพราะว่า โอ้
เอามาแล้ว มาแล้ว
ครับผม ปู่
ค่ะ ปู่ กราบนมัสการค่ะปู่
เออ ได้แล้ว
โอ้ย
โอ้ย ปู่
น้ำมา
ได้ยินข่าวว่าปู่มาแล้ว
ปู่มานี่เลย
นำบ่ทัน
มานี่ นี่ นี่ มาเบิดเลยนี่
เออ
มาไสล่ะ
อยู่นี่ล่ะค่ะ กลางน้ำนี่
อยู่กลางน้ำ อยู่กับแม่ชีนี่ปู่
เพิ่นสิเทปูนอยู่ไต้หวันพี่แม่ก็เลยกลับขี่รถกลับมาที่แล้ว
โอ้ย วิดกันตัวเนี่ยเนาะ ปู่เนาะ
นี่ยืนอยู่ห้องนี่นานี่
มาหาแม่ชีว่าปู่กลับ
นัดหมายอ่ะโน่นนั่นนี่โทรมาแต่เช้าแล้ว
แม่นอีหลีแหละเนาะค่ะ
โอ้ย
เจ็บก็บ่ได้โทรหา
เออ
เออ เออ ปู่สิว่ามานอนเมื่อคืนเนี่ยฝันจะบ่ปู่
มันก็ขยับไป เพิ่นบ่ทันได้นั่นเดี๋ยว เพราะว่าเพิ่นไอ้ เพิ่นว่าบ่ทันได้ปลง เพิ่นน่ะมัน
เฮ้ย ฟัง ฟัง
ถามแม่ชีเพิ่น เพิ่นว่ามื้ออื่นเช้าค่อยปลงเลยดอกว่าซั่น ก็เลยรอเพิ่นปลงมื้อเช้านี้
คือหมายถึงว่าเช้าของมื้ออื่นนี่บ่ค่ะ
เช้า
คือเช้า
แม่ชีเพิ่นว่าปลงให้แล้ว
เช้ามื้อนี้
เมื่อคืนนี้บ่ทันได้ปลงเพิ่น
อ๋อ เมื่อคืนยังไม่ปลง ก็คือเมื่อเช้านี้
แม่น เพิ่นมาปลงเมื่อเช้านี้แล้ว
เออ เพิ่นปลง เพิ่นเริ่มเมื่อเช้านี้ก็เลย เพิ่นก็บ่ทันได้กระซิบนะ คันปลงแล้วสิกระซิบ
โอ้
เพราะว่าหัวก็ปลงเมื่อเช้านี้นะ
ค่ะค่ะ
ครับผม โอ้ย
แต่ว่าหมุนศาลพระภูมิหมุนหยังเรียบร้อยไปแล้วล่ะ
เห็นแล้วค่ะ
เสียดายมาบ่ทันปู่เนาะ งวด
ยังกับผู้อื่นสา ถามมันเพิ่นผู้แม่ชีเพิ่นอยู่หั่นก็ได้ดอก
โอ้ ปู่ งวดที่ผ่านมา 61 ได้อยู่นี่บ่ปู่
เออ 61 อะ ไปเอาอยู่นั่นล่ะ 61 อะ
อ้ยา
โอ้
แต่ว่าใกล้จ่อมื้อออกมันว่าสิได้ไปนอนพุ่นนี่ จะคืนนึงก็สิได้เอาล่างอะนะ
ครับ
โอ้ สิเอาชุดล่างมันบ่
เพราะว่าชุดล่างเพิ่นได้อยู่นี่เด้
แม่น
เออ แล้วก็ชุดล่างก็ชุดบนเฮาก็คอยฟังเบิ่งว่าให้มันจ่อมื้อมันจังซี่
ครับ
โอ้
ปู่ได้ต่องวดมาไป
ถามเลย
อีสานเนาะ กันโทษนะ เป็นมื้อเช้าก็สิพอดีเนาะ
โอ้ เสียดายเนาะปู่เนาะ
ปู่ได้ต่องวดมา
เพราะว่าทางพี่ก็จะโทรถามว่าสิเทปูนเด้อ สั่งปูนมา 8 คิวนี่ล่ะ
ปู่ย้ำให้ทีมงานอีกหน่อยค่ะ ชุดต่องวดนะคะปู่
ต่องวดก็
กดไว้ เข้าไว้
อันทิศก่อนนั่นละว่า
ค่ะ
ไอ้ฝันว่าพวกกัน
ฝันเด้อนี่พี่น้อง
พระเจ้ามาเว้าโสเลกันอยู่ข้างกุฏิละ
ค่ะ
ว่าไอ้พวกเขมรมันกลัวอะไรมากที่สุดนะ
ครับ
อันนี้เพิ่นฝัน อันนี้เพิ่นฝัน
ก็เลยหูก็พอได้ยินแว่วๆ นั่นล่ะ มันก็กลัว F-16 มันเด้
โอ้ หูก็เลยได้แว่วๆ ว่า F-16
เขามาเว้ากันอยู่ข้างกุฏิ
ค่ะ
เขมรกลัวอะไรมากที่สุด
โอ้
แม่นบ่ปู่
เขมรกลัวอะไรมากที่สุด เขาถามกันปัญหา ก็ได้ยินพอแว่วๆ นี่ล่ะ
ครับผม
โอ้ เป็น
เพราะว่าก็เป็น F-16 เด้ว่าซั่น
โอ้
อันนี้คือเพิ่นนิมิต
บาดนี้ปู่ก็เลยว่า อันคันมันสิ F-16 อีหลีเนี่ย มันก็สิว่าอันเป็น 916 มันก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้
แต่ว่าก็บ่ทันได้เปลี่ยนแปลงดอก เพราะว่ามันก็ยังเงียบๆ อยู่
ครับ
ค่ะ
โอ้ ยังยืนยันตัวเก่า ยังยืนยันคงเก่าไว้เดิมคือเก่านะปู่
เออ แต่ว่ายืนยันคงเก่าอยู่ แต่ว่าอันมาฝันคืนต่อมาเนี่ยก็ฝันว่า
ฮะ
เจ้ามาถวายพระพุทธ ตีเอาเด้อ ตีเอาเด้อ ตัวนี้เด้อ
ครับ
เอาปริศนา
ว่าจังไหนก็ปู่
ฝันว่าเขาเจ้ามาถวายพระพุทธรูปสององค์
พระพุทธรูปสององค์
บาดนี้ก็เลยเอาวางไว้ทางข้าง แล้วผ้าคลุมปกไว้ เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำนะ
ครับ
ปาดโธ่
เอาวางไว้
ย่านเขามาลัก ย่านเขามาลัก
เลยพา
บาดนี้เอาปกไว้เรียบร้อยแล้ว โยมเขาเจ้าไปแล้วก็เป็นเมียขึ้นมาเป็นยังฟังกีตาร์จะเศร้าหาพระพุทธรูปที่บัดนี้
เออ ว่ามันวางไว้อีหลีติปู่
เศร้าหาพระพุทธรูปแล้วบ่เห็น บาดนี้บ่เห็น เฮาสิตีคำว่าบ่เห็นเนี่ยเป็นตัวหยังซั่นเด้
ศูนย์บ่คะปู่
แต่ว่าสองนี่ได้มาแล้ว เลขล่างเด้อ สองได้มาแล้ว แต่ว่า
สอง
อันตัวที่มันหายไป พระพุทธรูปหายไปเนี่ย เฮาสิตีเป็นตัวใด
อ๋อ
ศูนย์หายแล้วปู่
ศูนย์หายก็ถือว่าเป็นศูนย์ค่ะบ่ 20 บ่ครับปู่
พระพุทธรูปเป็นเก้า
บ่
อันนี้ก็
เอายังเป็นปริศนาอยู่ เอาปริศนาเพิ่นว่า
แต่ว่าสองนี่มีแท้แม่นบ่ปู่
ล่างนี่ยืนสองแล้วครับปู่
เอาเขาเจ้าว่าถวายอันพระพุทธรูปสององค์มา
ครับ
แต่ว่าได้รับนำเขาเจ้ามาแล้ว ครับ สองอันน่ะ
ครับ
เพิ่นรับมาแล้วสอง โอ้ สององค์ที่เพิ่นรับมาแล้ว
แต่ว่าเอาเพื่อประคุมนู้นเงี้ยขึ้นมา หมู่เมียมาก็ยังค้ำ
หายแล้ว
บ่เห็นบัด
อ้าว ตีแปลกไปไหน เอฟซี
โอ้ย ปู่บ่มีในใจบ่เนาะ ปู่ก็ได้
ให้มีแต่ผู้ฉลาดอยู่พุ่นปู่
มาว่ากันแล้วจอมือก็เท่าค่อยว่ากัน
โอ้ เอา
เอา
ปริศนาเอาไว้
สุดอัก
เอา
เออ อักเอาก่อน เอาก่อน
ผู้ใดแปลได้ก็แปล
เออ ใครแปลได้ก็แปล
โอ้ ตื่นขึ้นมาเช้าหาบ่มีแล้วแม่นบ่ปู่
เออ เพราะว่าก็ยังคิดอยู่ โอ้ยเนาะ ผมมาอุตส่าห์พาคุ้มโปรไว้ ผู้ใดรอว่าวันนี้
ยังมีคนมาหลอยอยู่เตี้ย เออ โธ่ เอา ศูนย์หายก็สิบ่
เออ ศูนย์
เออ
อันนี้คือทีมงานใส่เปียกก่อน 20 เลยบ่ปู่
20 มันสิแม่นบ่ล่ะปู่
เอาแปลไปก่อนเพิ่นว่า เออ แล้วเพิ่นสิไขอยู่
เออ
ลางเทื่อไปหยังก็ย่างไปคือยังไต่เห็ดมาติ
เออ แต่ว่าสองนี่มีแท้เนาะปู่เนาะล่างนี่
ยืนสอง
เขาเจ้ามาถวายพระพุทธรูปทองคำสององค์
ครับ
เลยย่านเขาลักเอาเลยเอาข้าเว้ากับญาติโยมอยู่ทางหนึ่งอยู่ก็ทางมือนี่ล่ะเป็นพระคุ้มปกไว้อะนะ
ครับ
มันเสียเลย
ในความฝันน่ะ
มันหาย
หายไป
เขาก็ตีไป 20 29 ไปสัก
เนาะ
ผมเมื่อก็ว่าจะค้ำหาพระพุทธรูป ค้ำหาก็บ่เห็น
แต่ว่าเพิ่นเอาผ้าจีวรปกไว้แล้ว
ผ้าคลุมไว้ รับไว้แล้ว คลุมไว้แล้ว
เออ รับไว้แล้ว คลุมไว้แล้ว แต่ว่า
คือว่าสองเนี่ยรับไปแล้วสอง
ครับ
โอ้ สองนี่มาแล้ว
เพราะว่าขึ้นมากับเอฟซีอาจจะดวงว่าเดี๋ยวก็ตีเนาะ
เอาครับผม ครับผม
โค้งสุดท้ายตามปู่อีกท่านหนึ่งครับพี่น้อง
ค่ะ
โค้งสุดท้ายตามปู่อีกท่านหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ ปู่ค่ะ
เอาครับผมเนาะ
เอาปู่เท่านี้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะโทร
เดี๋ยว ต่อใหม่ครับ จะติดต่อใหม่ค่ะปู่ หาพี่น้อง
เอา
เฮ้ย เดี๋ยว
ฝากความพี่น้อง
เอา เอาเดี๋ยวจังได
เป็นเพิ่นว่าเป็นปริศนาอยู่ดิ
เออ
เอาลงไปก่อนบ่
เอาตัวสองตัวเดียวเพียงลง ค่อยมาเอาตัวที่สาม
ที่
เออ เพราะว่าเพิ่นปิดปริศนาเนาะ
เออ เอาปริศนา คือเพิ่น
เพิ่นได้มาสองอะเด้
เอาล่างก่อน
เออ
แต่ว่าตัวนี้ยืนล่างนี่เพิ่นว่า
ยืนไว้ก่อนนี่สอง
สอง
อย่าปากเนี่ย
อย่าปากดัง อย่าปากดัง
สิมาหม่องนี้แหละ
เอ๊ะ
เพิ่นสิมานี่ละ เพิ่นสิมานี่ละ
61 แตกอยู่นี่
ว้า
เออ นี่ 61 ล่าง
ยืนไว้ก่อนคือสอง
ยืนไว้ก่อนคือสอง
เอาพี่น้องเอฟซี
โอ้ ฮะ กลางน้ำนะบ่
ไปลูกไป เอาพี่น้อง
งวด 1 พฤศจิกาได้พี่น้องบางคนบ่เข้าใจว่า มันเลขตัวเก่า
เออ โอ้ มาถามอันคือโตไม่ได้วันที่ 1 นี่แม่
มันคือเป็นตัวเก่า
เอาไปแล้วทั้ง 96 ทั้ง
เออ
61
เออ
เอา บางคนบ่เข้าใจด้วยนี่
เออ
มันก็มีสิทธิ์ออกได้
เออ เอาเป็นงวดใหม่ งวดที่ 1 พฤศจิกาพี่น้อง
เอาง่ายๆ ว่า 91
เออ 1 พฤศจิกา ดูให้ดีนะครับ วันที่นะครับ เอฟซีครับผม
ล่างนี่
เออ
เอฟซีจับตาหลาย
เออ เพราะว่าได้สอง
เอารอสัก
สิตามให้ ตัวที่สองสิตามให้
โอ้
เพราะว่าปู่
หันไปว่าเห็นต่างกับฟังเอา
เออ แม่น
ฟังอย่าเลื่อนผ่าน
ฟังเอาตีเอา ต้องฟังทุกคำเว้า
เพราะว่าช่องก็แปลคือกัน
แปลคือกัน เฮาก็แปลคือกัน
เพราะว่างวดที่แล้วสองตัวบนสองตัวล่าง
ครับผม
ทั้งบนทั้งล่าง
เออ แตกทั้งบนทั้งล่าง
ต้องติดตามไว้ตัว
เอา
ครับผม
มาโชคหาหมานำกันพี่น้อง
ครับผม
ลุ้นโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง เอาหยังมาใส่สอง
ครับผม
แม่น เฮาต้องนี่ล่ะ ตัวที่ไม่ใส่สองนี่ล่ะ
อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ
ครับผม
เจ๊เจี๊ยบครับพี่น้องเอฟซี เป็นสื่อกลางให้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณเจ๊เจี๊ยบครับพี่น้องเอฟซีครับ
สวัสดีครับ